จากกรณีที่นายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักของนายสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจ.ปราจีนบุรีและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อกลางดึกของวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีได้ลงพื้นที่และควบคุมผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ทั้งหมดรวมทั้งสิ้น 8 รายสำหรับสจ.โต้งเป็นบุตรบุญธรรมของนายสุนทรล่าสุดพันตำรวจเอกประสงค์สิริทิพย์วานิชรองผู้บัญชาการภาคจังหวัดปราจีนบุรีเปิดเผยว่าจากการสืบสวนสอบสวนพบว่าสจ.โต้งเข้าบ้านนายสุนทรช่วงเวลา 19:30 น.ต่อมาเกิดมีปากเสียงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างรุนแรงจากนั้นนายกอล์ฟนายตูนได้ใช้อาวุธปืน2กระบอกขนาด 9 มม.และปืนลูกซองยิงสจ.โต้งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุจึงเข้าปิดล้อมบ้านก่อนที่จะมีการเจรจาต่อรองจนผู้ก่อเหตุทั้งหมดยอมวางอาวุธล่าสุดมีรายงานว่านะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานายสุนทรพร้อมพวกรวม 7 คนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวและจะมีการนำตัวส่งศาลจังหวัดปราจีนในวันพรุ่งนี้ 13 ธันวาคมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบ 3 เดือนภายใต้ชื่อ 2568 โอกาสไทยทำได้จริงพร้อมทั้งมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยโดยนายกได้แถลงนโยบายรวมทั้งสิ้น 11 นโยบายแบ่งเป็นนโยบายระยะยาวที่ต้องทำในเชิงโครงสร้าง 6 นโยบายคือการจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งการจัดการปัญหาหมอกควัน PM 2.5 ปัญหายาเสพติดการทลายทุนผูกขาดการแก้ปัญหาธุรกิจนอกระบบและนโยบายการลงทุนครั้งใหญ่ในอนาคตและเป็นนโยบายที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ารวม 5 นโยบายคือโครงการ SML 1 อำเภอ 1 ทุน Digital Wallet การแก้หนี้ครัวเรือนและบ้านเพื่อคนไทยส่วนภาพของประเทศไทยในปี 2568 ถือเป็นปีของโอกาสที่จับต้องได้รัฐบาลจะสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเช้าวันนี้ที่บริเวณกิ่วแม่ปานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิลดลงเหลือ 4 องศาเซลเซียสขณะที่ยอดดอยอยู่ที่ 8 องศาเซลเซียสอุณหภูมิที่ลดต่ำจะเข้าสู่ภาวะหนาวจัดทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างยอดหญ้าแข็งหรือเหมยขาบขึ้นที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ใกล้กับจุดชมวิวกิ่วแม่ปานสำหรับปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของฤดูหนาวปีนี้และความสวยงามของน้ำค้างที่กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสีขาวเต็มพื้นหญ้า สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในเช้าวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้ประกาศด้วยท่าทีแข็งกร้าวว่าวันนี้จะขอสู้อย่างถึงที่สุดไม่ก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศจากกรณีการประกาศกฎอัยการศึกก่อนยกเลิกในเวลาต่อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้เพื่อปกป้องระบอบประชาธิปไตยของประเทศนอกจากนี้ประธานาธิบดียุนยังระบุด้วยว่าพวกฝ่ายค้านเป็นกองกำลังต่อต้านรัฐเป็นเผด็จการรัฐสภานอกจากนี้เขายังกล่าวโจมตีเกาหลีเหนือด้วยว่าแทรกแซงการเลือกตั้งในเกาหลีใต้อย่างไรก็ดีประธานาธิบดียุนได้กล่าวขอโทษซึ่งถือเป็นการขอโทษครั้งแรกหลังจากที่เขาได้ประกาศกฎอัยการศึก